โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในรายการ b e l l Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาลองเล่นเซิร์ฟ กันอะไรก็ไม่รู้My Set อะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็โอเคเราลองมาเล่นกันดู เหมือนคล้ายๆเกมยิงปืนใช่ปะนะแปลกว่ะ โอเค นี่โอ้แพงชิบหายเลย เดี๋ยวเราจะลองเล่นกันสักตานะ ผมก็ยังไม่เคยเล่นเลยเนี่ย กล่องส่วนตัว โอ้ ไรฟ้าทำไมกูเปิดไม่ได้อะ110โท17,000คอน ใครจะไปซื้อวะ แค่ในเกมเองนะครับ ปืน กูอยากได้ปืน เอ้ยแหลกว่ะ โอเคครับปืน ยกเลิกการขายของสำหรับ โอเค แล้วเข้าไปในเกมทับโหวต เข้า Google พิมพ์ลิงก์ อยากได้เงินฟรีเพียงไปโหวตให้กับเซิร์ฟเวอร์ นี่มาโปรโมทเฉยๆนะครับ ไม่ได้มาเล่นหรอก เพราะยังไม่เคยเล่นเลยแล้วกูจะโปรโมทให้ใครดูวะ โอเค นี่สามารถ PVP กันได้แล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้โหครับสุดยอดบวกอย่างเดียวกู ครับ โอ้จริงๆด้วยโอ้ยังโหด โหดสัตว์เลยนะ ขอโทษนะเพื่อน โอ้กูโหดด้วยอ้า มีคนใช้ปืนด้วยนะครับมันมีปืนอะ โอเคครับก็สำหรับวันนี้การโปรโมทเซิร์ฟของผมก็ได้จบไปแล้วนะครับก็ ใครที่อยากได้ IP เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับแล้วก็ใครที่ชอบผมก็อย่าลืมกดติดตามได้ด้วยล่ะนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย